ด่วนรับอากาศหนาวสะท้านวันสุดท้ายก่อนอุณหภูมิปรับขยับสูงขึ้น โดยบริเวณประเทศไทยตอนบนวันนี้ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังคงมีอากาศหนาวเย็นสั่นสะท้านให้ได้สัมผัสต่อเนื่อง หลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้ สิบสาม มกราคมเป็นต้นไป อุณหภูมิจะค่อยๆขยับสูงขึ้น มีอากาศอุ่นขึ้นทั่วประเทศไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม เนื่องจากมวลอากาศเย็นเริ่มอ่อนกำลังลงแต่ยังคงทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว ยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด ในขณะที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า แต่ให้ติดตามรับมือกับหมอกบางและหมอกหนาเข้าปกคลุมรวมถึงฝุ่นละอองหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ที่จะเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ แนะนำให้เตรียมหาหน้ากากอนามัยเพื่อใส่ป้องกันฝุ่นละอองและหมอกควันในช่วงดังกล่าวนอกจากนี้พบสัญญาณว่าบริเวณภาคเหนือตอนบนจะเจอกับสภาพอากาศแปรปรวน มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มกราคม จากอิทธิพลของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าวเตรียมรับมือ ส่วนบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อย ส่วนมากฝั่งทางด้านทิศตะวันออกตอนล่างของภาค คลื่นลมมีกำลังอ่อนลง สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ และติดตามอัปเดตข้อมูลอย่างใกล้ชิด